สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางก็บ่มีหยังคือเก่าแล้วจ้าพาพี่น้องมากินข้าวจ้า ข้าวเช้าข้าวสวยอยู่นำกันจ้าเพราะว่านี่ก็5 โมงแล้วจ้านี่จ้าแนวกินเฮาก็สิเป็นก้อยหัวใจ ก้อยหัวใจอันงัวจ้า ผักกินกับเฮาก็มีผักอยู่ระเบียงนี่ล่ะจ้าจักผักอีหยังมื้อนี้นางบ่รู้จักมัน มันแก่ออกดอกแล้วแม่จ้ะเนี่ยนางก็เลยเก็บมากินจ้ะ แล้วก็มีอันสะระแหน่เฮาผักชีผักชีล้อม บักแตงแล้วก็ต้นหอมเฮาเนี่ยจ้ะ มาจ้ะมากินนำนาง คุณอาจารย์นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ อายห่วยๆอยู่ นางอันฮ้อนนางก็เลยเอาจอกมาขวดเอาจ้ะ มาจ้ะมากินนำนางโอ้ย บ่ได้ไปทางใดนำเพิ่นดอกจ้ะ ฮ้อน ฮ้อนแล้วก็หน้านางก็แพ้แล้วจ้ะนางก็เลยว่า บ่ไปทางใด อยู่แต่บ้านล่ะจ้ะ อยู่แต่บ้านเก็บสิ่งเก็บของ เงินไผก็อยากได้เบิดแล้วเนาะจ้ะแต่ว่ามันบ่แม่นของเฮาเฮาก็บ่จำเป็นต้องไปดิ้นรนมันตั่ว คันมันสิแม่นของเฮามันต้องแม่นล่ะจ้ะนางคิดน่ะ คือปีกายปีก่อนนี่นางมานางบ่รู้จักป่า นางมานางบ่รู้จักป่านางก็ไปหาเก็บรอนี่นางก็ได้ ปีนี้นางรู้จักป่า นางมาแพ้มาป่วยนางว่า มันขาดที่ว่ามันของเฮา นางก็เลยบ่ค่อยอยากสนใจปานใดจ้ะปีน่ะ เห็นเพิ่นเก็บก็สะออนอยู่ดอกจ้ะ นางแต้มนี่นางเอาผงพิเศษแต้มไว้จ้ะ ผงพิเศษมาแต่ไทยแต้มไว้ มันคือผักอิหยังน้อค่ะเนี่ย แต่ว่ามันแซ่บไปเลยจ้ะ มันอ่อนดีดีนางตัดมาเทียเดียวแล้วนี่จ้ะ ผักอยู่กระถางเฮานี่ล่ะ อันไหนพอกินได้นางก็จะกินมันเบิดจ้ะ เพราะว่าย้ายบ้านย้ายไปมันย้ายยากเนาะ หาเก็บอาหารในตู้ฟรีซมากินจ้ะ เหลือหมูลดราคาอีกสองแพ็ค เนื้อหมูบดลดราคาอีกสองแพ็ค หมูชิ้นลดราคาอีกแพ็คหนึ่ง ไก่อีกแพ็คหนึ่ง ปลาซาบะอีกสองตัว ปลาขาวอีกที่เฮาไปหามาจ้ะ ฉะนั้นเฮาต้องกินอาหารที่เฮาไปหามา ที่เฮาแช่ไว้ต้องฟรีซมันเบิด บ่เบิดก็ให้มันเหลือหน่อยจ้ะ เดือนหนึ่งคือสิกินเบิดหลายอยู่ดอก มาจ้ะ ผักหลายๆ ใส่พาข้าวมันก่อน ให้มันอังพาข้าวไว้ กินบ่กินเป็นอีกเรื่องหนึ่งจ้ะ แพ็คหนึ่งลาบบ่ได้เด้นี่จ้ะ ลาบเทื่อเดียวเลย แต่ว่านางบ่เปลืองกับดอก นางเปลืองแต่ข้าว กินข้าวคำใหญ่น่ะ กินกับเล่นบ่เป็นจั่งซี้นะ ยามมื้อคืนเขาไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง เขาไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้เลย หิวขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ย ได้ลุกขึ้นมาต้มมาม่ากิน 4 ทุ่มจ้ะ เบิ่งดู โอ้ย บ่ไหวเด้อแนวนี้จั่งดอก มาม่าเกาหลีเป็นตาแซ่บเนาะ บางคนมักเผ็ด ได้เห็นเพิ่นกินมาม่าเกาหลีเผ็ดแฮงอยาก กินแต่ตอนบ่ขมมาเลย ซดน้ำมันแบบมันขมริ้วเลย การมาขึ้นสาย หอมแซ่บเนาะเนาะ การมาขึ้นสายเนาะ อยู่ไทยก็บ่เคยกินดอก มาอยู่นี่ก็กินเป็นผักเป็นหญ้าไปเลย นางแทบจะขาดมันบ่ได้แล้วจ้ะเดี๋ยวนี้การมาขึ้นสายเนาะ ฮ้อนฮ้อนเดี๋ยวเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปช่องนางเอกฟรีแลนซ์มันด้วยจ้า มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะจ้า อ้ายเพิ่นก็บอกไลฟ์สดเนาะนางก็บ่กล้าไลฟ์คือเก่าล่ะ มื้อใดกล้าพุ่นล่ะ มื้อใดกล้าก็คือสิได้เห็นขึ้นอยู่ดอกจ้ะเห็นปุ่มสีแดงๆอ่อนอยู่ดอก เริ่มอิ่มแล้วค่ะกินข้าวเหนียวอิ่ม อิ่มไว ลาบหลายก็กินบ่เบิดดอกจ้ะแต่ว่าก็ใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อหน้า นางอิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้นางก็พี่น้องมากินข้าวกินน้ำฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนางเอกฟินแลนด์คือเก่านำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า